สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับเชี่ยวไปไหนครับตอนนี้สวัสดีครับโอ้คือได้ถือปืนในเดี๋ยววะไปใช้นะครับพี่น้องตอนนี้เด็กหน่อยนักเรียนก็เลิกโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะประเด็นได้มาถ่ายทำอ่ะบรรยากาศเด็กเด็กเลิกโรงเรียนให้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพากันเลิกโรงเรียนละสวัสดีจ้าเออสวยอยู่ปอใดแล้วเนี่ยฮะอีหลาอยู่ปอใด
ปแปด
ปอแปดก็มีอยู่บ่เว้าดีๆเลิกโรงเรียนแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ครับพี่น้องสิพาไปเบิ่งอันพ่อหวานเพิ่นก้นขี้ไก่เดียนเนาะพี่น้องเนาะอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหลาอยู่ปอใดแล้วเนี่ย
ปหกครับ
ปอหกโอ้อันนี้อยู่ปอใด
ปปสามค่ะ
ปอสามน้องหยังเนี่ย
น้องอิ๋วค่ะ
น้องเอียวอันนี้เด้
น้องเว้นครับ
น้องเว้นอันนี้น้องหยัง
น้องแฟ
น้องเฟสน้องเฟสบ่
หมอ
น้องหยังก็
แพรค่ะ
น้องแพรอยู่ปอใดน่ะ
สาม
ปอสามโอ้ปอสามคือผู้ใหญ่ซ้ำปอหกเลยผู้ใหญ่แล้วเนาะครับพี่น้องถามเล็กน้อยครับผมเพิ่นกำลังลูกเพิ่นกำลังเลิกโรงเรียนเนาะครับมาเบิ่งพ่อหวานเพิ่นคนขี่กระเดียนจักหน่อยพี่น้องคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
เอ้า
มาขุดไส้เดือนไส่เบ็ด
โอ้ ไส่เบ็ดเนาะผู้แรงเนาะพี่น้องได้บ่ได้บ่
แต่อยู่มันบ่ตัวใหญ่
ก็ได้เยอะนึงบ่ตัวใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องโอ้ดินเป็นตางามเลยว่ะเป็นตะปลูกของงามเนาะโอ้มีขี้หินพร้อมติพ่อ
ก็เอามาลงเขาก็ซื้อหน่อย
อ๋อ
เหลือ
มามาก้นอยู่ใต้ห่มมะขามเนาะพี่น้องเนาะต้นมะขามต้นมะขามต้นนี้ก็สิหลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศข้างหลังเฮียนแม่อ่อเนาะนี่เนาะโอ้ดอกไม้เราก็หลายตัวนี่ดอกไม้สีอ๋อดอกไม้สีก็งามเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ยพอเด่นเห็นพ่อวันเพิ่นก้นขี้เดียนพอเด่นพอเด่นมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งสิไปใส่ไสก็พอมื้อแลง
ไม่ใช่น้องแสงคุณ
น้องแสงน้องแสงหม้องใดฮะ
ข้างน้องใหญ่นั่นแหละน้องอันน้องเฮาไปใส่น้ำคลองอัน
อืม <coughs> เอิ้นเจ้าน้องแสงเนาะอืมพี่น้องตัวขี้เดียนแล้วฮะ โอ้หลายเติบตัวนั้นแต่ว่ามันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะ
อันนี้ตัวนี้บ่เห็นปานใด
อือ
มันบ่
อยู่หน้าบ้านบ่มีบ่
มันทั้งหมดล่ะ
เออ โอ้หลายเติบพี่น้อง
แต่เก่าก็คนอยู่แต่นี่แหล้วไปใส่ก็ได้
เออ
นำมันตัวนี้
เออ
ก็ว่าเอาตัวละหลังไปเลย
เออ
ใส่ตัวละหลังตัวละหลังนะ
ปลาหยังล่ะพ่อกิน
ปลาดุกปานนี้
ปลาดุก ปลาดุกกินเนาะพี่น้องเนาะ
เก่าหั่นแหละ
ปลาดุกปลาค่อบ่
ปลาดุกปลาค่อปลาค่อบ่ค่อยกินว่า
อืมแล้วปลาดุกกินเนาะ
ปลาดุก ส่วนมากปลาดุก
ส่วนหลายปลาดุกกินเนาะพี่น้องเนาะ ปลาดุกนาเฮาแซ่บเด้
มันตัวใหญ่ดอกส่ำเก่าหั่นล่ะ
อืม อยู่สวนผมขี้กระเดือนก็เริ่มหลายเด้มันไปอยู่ เพราะว่าถากหญ้าไปเห็นขี้กระเดือนหลาย
โอ้เสีย
อืม
ตัวน้อย ไปหมด
อืม
สับขาดเครื่องหมด
<laughs> ก้นแม่นขนาดเด้
โอ้ยบัดนั้นแม่นขนาดเด้บัด
เออ
บ่สับมันนั่นน่ะ
เออ
บ่อยากมี มีโตสับ
บัดเฮาสิเอามันจะสับ โอ้อันนี้ก็ต้นทุนเนาะพี่น้องต้นทุนนี่ อ๋อ
มันสับ
ทุนไปกินกับตำบักหุ่งกับหยังนี่นะพี่น้องเนาะ แล้วมีซ้ำนี่บ่ ขอเราจักต้นหนึง
ทำเลย
ได้ไปปลูกไว้สวนเนาะพี่น้องพอได้กินกับตำบักหุ่ง ขอซื้อเราจักต้นก่อนนะ โอ้พี่น้องอยู่พี่ก็มีเนาะ ต้นไม้ต้นไหลเราเนาะ แม่อ๋อ ขอซื้อต้นทุนจักต้นนะ เอาสิไปเพาะเอาแนวมันดอก
โอ้ยยายขันละไปเบิดเรา
มี
จะมาขุดเอานอน
มีอยู่ผมเหลียวเบิ่งอยู่เอานอนน้อยๆมันก็ได้เออ พ่อผมได้เอาไปปลูกเอาแนวมันหน่อยนะ เออ
แม่จะเอามาให้มื้ออื่นลูกมันเป็นป่าอยู่
พี่ไส
คุณแม่จะไปเอาเงินยายจันทร์คุณมาให้ดอก
ทุนกินกับตำหุ่งเด้
เออกระทุนอันนี้ล่ะแม่นี่ล่ะมาให้อยู่นี่
เออเอามาให้ผมด้วยเด้อทุนกินเด้อยู่คนไหนอยู่หลังบ้านเราเห็นไหม
เออ เออ
เออ
นั่นแหละแม่เอามาให้อยู่ปลูกหัก
ต้นขาวๆนะ
เออ
เออเอามาให้ผมได้สันเด้อ
เออ
เอามาผม
แม่ลันหาเอาอันนั่นลูก
เพราะว่าจะไปปลูกไว้ได้กินกับตำหุ่งนะ
หาเอาอัน
ครับ
แม่จะได้อัน มันกินข้าวเหรอตอนเที่ยงนี้ฮะ
กินแล้ว
แม่ว่าจะเอายาให้มันกินเนี่ยนะมันเจ็บคอมันวะ
อืม เอาไม่กินติล่ะ กินยาใช่ป่ะ
ไปเมื่อกินยามา
กิน
อันกินมาม่าบ่ซะ
กินเท่านึงอะเด้
มึงจะกินมาม่าบ่
เอาเอาเนี่ยเงินนำผมเนี่ย
ฉันจะไปลวกให้มันเอามาเอามาเช้าบาทนี่
ซื้อรถ ซื้อรถไปซื้อให้นิ้วนำไปไปไปซื้อกินน้ำมาเด้อไป กินน้ำมาน้ำไอ้ตุ้นเด้อ ครับบรรยากาศน้ำมันแรงเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันแรงเด็กน้อยก็สิเลิกเรียนเด็กน้อยก็เลิกเรียน ไปหวันเพิ่นก็ก้นขี้กระเดียนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นขี้กระเดียนไปไส่เบ็ด อยากไปนำพ่อหวันอยู่สิได้ไปบ่บุ ไปถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะที่ไส่เบ็ด พี่คิวก็ คันแม่จันลาเพิ่นอยู่เฮียนก็สิไปฝากไว้นำแม่จันลานะ เบิ่งสถานการณ์ก่อนพี่น้อง ครับ
เดี๋ยวว่าที่
เออเพิ่นจะเอาให้บ่ ครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะจังพ่อกับพ่อเด่นกับพ่อหวานไหมเด้อครับสวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะพ้อกันไหมเด้อ
พ้อกันใหม่เด้อบ๊ายบาย
เออ สั่นนี่กันเนาะ